4 ป ในมวยไชยาซึ่งไม่เคยพูด ในภาพรวมทั้งหมดว่า มันครบยังไงมีแต่ป้องปัดปิดเปิดเรียก4 ปในไชยาเรียกวิธี ที่ดีที่สุดของมวยไชยาคือเป็นมวยป้องกันซึ่งใช้4 ปในการใช้เป็นตัวฐานในการป้องกันทั้งหมดเพื่อตีไปถึงขั้นพื้นฐานเป็นขั้นสูง ไม่ทิ้งเลยเพราะทุกคำความหมาย เป็นหัวใจแค่ ป้อง ปัดปิดเปิดใช้คำไทยดื้อๆเลย ปัดเห็นว่าปัดอาการปัดเมื่อไหร่ถ้ามีโบกสะบัดเนี่ยปัดหมดเลยจะปัดขึ้นปัดลงก็ปัดปัดทั้งนั้นแหละแต่เมื่อไหร่มีการแบบช้างเหลี่ยมไปเงี้ย ทั้งตัวเงี้ยเป็นเปิด ถ้าใช้เปิดก็ดันก็เปิดเปิดออกเปิดขึ้นเวอร์ขึ้นเปิดข้างเปิดข้างเปิดขึ้นเปิดชัดเจนปิดก็คือปิดทั้งหลายปิดตัวเองปิดตัวเองปิดตัวเองนะครับปิดจากท่าภูปิดจากท่า จูบศอกทับมาลาเล่นนมผมปิดหมดเลยนะครับปิดปิดก็ปิดนะปิดผมปิดปิดหมดเลย นะปิดหมดแล้วสิ่งเนี้ย ปัดปิดเปิดมีแล้วป้องหายไปไหน ไม่มีใครตีความให้เลยแล้วหาคนพูดก็ไม่มี ก็เลยเมื่อภาษาไทยมันตรงครูตีความครูเคยอยู่คำพวกนี้ ในโบราณ ว่าคำว่าป้องมันมีคำว่าป้องคือป้องปรามห้ามออกที่เขาจะออกจากตำแหน่ง ก็หลักการต่อสู้เหมือนป้องห้ามออกจากเมืองห้าเตรียม ปัดใช่ไหมเปิดนี่เปิดนี่ก็ปิดชัดเจนใช่ไหมแล้วเตะมา ปิดนี่ก็ปิดปิดท่าภูเห็นไหมแต่ป้องหลังไม่ชัดเจน คือป้องหน้าเราปราม ห้ามออก ควบคุมจนฝ่ายตรงข้ามทำตัวยากขึ้น จะจู่โจมหรือจะรับดีล่ะ พอป้องเสร็จจะปิดหรือจะเปิดอยู่ที่รัศมีการทำงานที่เรียกว่าจริงๆก็คือเป็นหลักหนึ่งของการฝึกเคล็ดวิชาชั้นสูงชั้นครูไม้เกตที่ต้องใช้ซึ่งไม่มี
มัดเข่าศอกวิ่งเข้าตอกศัตรู หากยังยืนอยู่กูจะล้มมันลง มวยไชยาถ้าครูยังอยู่ยืนยง สักวันคงได้ใช้กูปัทภีคือตำนานลูกหลานเล่าขานนายปล่องจำนงทองทุ่มทัพจับหักศัตรู มวยไชยาสิเอ๋ยอย่าทิ้งทางครูสิต่างรู้แม่นยำจำขึ้นใจ
นะ จะจับหมัดหนีเรื่อย รับรองไม่มีถูกได้อ่ะ แล้วแต่ไอ้มือเนี่ยมันหนีไปเองสัญชาตญาณเลยนะ
แล้วเราออกไปก็ถอยหนี อ๋อวัดระยะนี่
กำมันหนีหมัดเลย
ไม่มีใครมีโยนรายการนี้ได้เลย
สมบัติชาติกันแต่โบราณมา
ทีนี้ถ้าหากว่าเรา
ภูมิปัญญาต้องรักษา
อะไรก็ที่มุดเข้าใหม่
จนลูกหลานมีตำนาน muaychaiya อย่ามาย่ำยี
เราก้าวช้ากว่า ดันเนี่ยเราจะเลือกเอาไง
อย่าให้สูญหาย muaychaiya
ไม่ลงก็ได้
กายจิตวิชา muaychaiya กายจิตวิชาสมานกตา กายจิตวิชา muaychaiya กายจิต